สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟสยามซิตี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเข้าเล่นได้เลย ไม่ต้องสอบ whitelist นะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนนะครับจะต้องตั้งรหัสหลังจากใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ได้ของมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้อะไรนะครับอันนี้ผมขอปรับเวลาให้มันเช้าก่อนนะครับ นี่เช้าแล้วครับตอนนี้นี่แล้วก็เด็กใหม่ทุกคนนะครับ รับของตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้นะ เพียบไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีเงินสด 5,000 รวมกับ 10,000 เมื่อกี้เป็น 15,000 แล้วนะ แล้วก็จะมีรถยนต์1คันสนับมือแล้วก็เกราะเด็กใหม่ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวปิด mod ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเปิด mod มันจะมองไม่เห็นเนาะนี่เลยเป็นรูปเกราะนะ กดเข้าไป แล้วก็กดใช้นี่ โคตรเท่ครับทุกคนนี่ไงแจกให้กับทุกคนนะครับ เป็น เกราะของตำรวจอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสนับมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้แหละนะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เปิด mod ก่อนแล้วกันนะ นี่เปิด mod แล้วเท่กว่าเดิมเลยนะครับ นี่เลยว้าไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยเซิร์ฟนี้เข้ามาแจกเกราะตำรวจด้วยนะ เข้ากับหน้าตาเข้ากับ skin ด้วยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับนี่ไงมีผู้เล่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เขาทำอะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ถ้าใครมีแก๊งนะครับ วิ่งมาตรงนี้เลยนี่ เราก็จะได้เจอกับหัวหน้าแก๊งนะครับ ที่เป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟนะครับ ก็จะมายืนหัวโดดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแก๊งที่ชนะได้เยอะที่สุดเนาะส่วนใครจะเสกรถนะครับ วิ่งมาตรงนี้นะ แล้วก็มาเสกนะครับ รถที่แจกใหม่ก็คือคันนี้นะนี่ถ้าเรา จะเสกนะครับ วิ่งมาตรงนี้แล้วก็กดต่อยนะฮึบนี่ไงแล้วก็กดเสกรถออกมานะ เราก็จะได้รถของเราเนี่ยครับ แล้วก็ออกไปแว้นได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวขอชมหน่อยเฮ้ย ตรงนี้ว่ะโอ้ยสวยว่ะครับเนี่ย นี่มีกราฟฟิตี้ด้านหลังด้วยเนาะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีโลโก้ของเซิร์ฟนะครับ สยามซิตี้อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ฝากเข้ามาเล่นกันด้วยนะเล่นฟรีด้วยครับเซิร์ฟนี้ และในเซิร์ฟนี้ถ้าใครมากับเพื่อนมาสร้างแก๊ง5คนนะครับ รับบ้านแก๊งฟรีไปเลยนะครับ นี่มา5คนสร้างแก๊งฟรีในเซิร์ฟเลยนะครับ มีรถให้2คันนะครับ บ้านแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแจกให้กับ แก๊งที่มา5คนนะครับ นี่เฮ้ยสวยดีวะเนี่ยมีรูปหัวกะโหลกด้วยนะครับ ตรงลานจอดรถเนี่ย แล้วก็บ้านสวยๆแบบนี้นะครับ มีให้5หลังสลับ5แก๊งแรกเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าใครมาช้าอดนะครับเนี่ยตอนนี้ผมติดดาวอยู่นะครับ บนหัวนะก็มีรูปดาวครับเซิร์ฟนี้ <laughs> เดี๋ยวมันหมดนะมันจะหายไป นี่เห็นป่ะว้าอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่ถ้าดาวหาย ไอ้ดาวบนหัวก็หายไปด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปโชว์ด้านในหน่อยแล้วกันนะครับ นี่และในเซิร์ฟนี้นะครับ เราสามารถเล่นกิจกรรมได้ทันทีเลยนะครับ นี่ไม่ต้องรอแอดมินเปิดนะครับ แค่คนครบเข้าเล่นได้เลยนะ แต่ไม่ครบก็เข้าเล่นได้นะผมลองแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมโกคาร์ทครับนี่ขับรถแข่งกันนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมท้าตัวต่อตัวครับ นี่แล้วก็มีแลกของออนไลน์ด้วยนะครับ นี่ เฮ้ย 24 อันมีหัวใจวาเลนไทน์นะครับ กาชาปอง1ลูกซากบัวชุดนะ แล้วก็จะมีชุดกวางติดหลังว่ะเงินเขียว 1,000 นะ แล้วก็จะมีคริสตัลติดไหล่นะครับ อ๋อ นี่ไงเราต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าตัง 1,000 นะครับ ใช้น้อยมาก <laughs> แล้วก็จะมีท้าตัวต่อตัวครับแบบ PVP ครับ ต่อยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี Hunger Game นะ Hunger Game ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าจะมีอาวุธให้นั่นเองครับ นี่ แล้วก็จะมีจุดเปิดกาชาปองด้วยนะครับ นี่ แต่เราจะไม่มีอะไรเงี้ยโอเคครับ ลองมาเล่นดูได้นะในเซิร์ฟนี้เล่นกิจกรรมได้ทันทีเลยนะครับ นี่เรายืนอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อ่ะ และในเซิร์ฟนี้ก็มีซอมบี้ให้เราฟาร์มด้วยนะครับ มันก็จะ drop ของ craft อาวุธนั่นเองเนาะ นี่ก็มาต่อยพวกมันได้นะ ไม่ใช่เราใช้อาวุธเนาะ แต่ว่าเราสามารถใช้หมัดธรรมดาต่อยมันได้เลยนะครับ นี่ใช้หมัดเพียวๆนี่นะ ต่อยกับซอมบี้ <laughs> ดูว่ามันจะเหยียบพวกเดียวกันด้วยนะ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีงานมากมายเลยนะครับ งานที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คืองานซ่อมสายไฟนั่นเองครับ นี่เดี๋ยวมาเล่นแบบชิวๆแล้วกันนะครับ นี่เราก็วิ่งมาตรงนี้เลย <laughs> มาสมัครงานก่อนนั่นเองครับ นี่หัวหน้าครับ สมัครงานหน่อย ต้องการเงินอะไรเงี้ย <laughs> เป็นแนวแบบ roleplay นะเซิร์ฟนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเอาบันไดตรงนี้เลย นี่ได้บันไดมาแล้วครับ หน้าตาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปที่รถการไฟฟ้านะครับ ลุยกันครับ ก็คือเราเลือกได้นะว่าจะเอาคันไหนเนาะมันก็มีหลายคันเลยแหละนะครับ นี่เอาคันแรกๆแล้วกันเนาะ แล้วเราก็วิ่งมาหลังรถแล้วก็กด N นะ เพื่อที่จะเป็นการเอาบันไดขึ้นหลังรถนั่นเองครับ นี่แล้วก็ขึ้นไปเลย นี่ไปกับเพื่อนก็ได้เนาะ แต่ว่าเพื่อนนี่ก็แนะนำให้ไปสมัครงานก่อนเนาะถึงจะขึ้นรถได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใครมาขึ้นก็ได้เนาะ ทีนี้เราก็วิ่งไปที่หลังรถเนาะแล้วก็เอาบันไดออกมาครับ ตามจุดสีแดงไป นี่บันไดมันก็จะโผล่มาแบบนี้เลยนะ แล้วทีนี้เราก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองครับ นี่ไปกันต่อครับ ในเซิร์ฟนี้มีเกาะมหัศจรรย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปนะ <laughs> มันอยู่บนหัวผมนี่แหละนะนี่เลยกด N เข้าไปครับ แล้วก็จะวาร์ปขึ้นเกาะเลยนะ ขึ้นมาได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าเราขึ้นมาแล้วนะครับ มันสูงจัดเลยนะระวังด้วยนะครับ ห้ามตกเด็ดขาดเนาะ <laughs> แต่ตกไปมีน้ำอยู่นะแต่ขี้เกียจว่ายกลับฝั่งนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ โอ้โหวิวสวยสุดจัดนะครับ ขึ้นมาดูวิวก็ได้นะครับ นี่ลมเย็นดีอะไรเงี้ยที่นี่ครับเราก็เข้าสู่ เกาะเลยนะครับ นี่ก็คือในเกาะนี้นะก็จะมีร้านค้าอยู่นะครับ ในเซิร์ฟนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ มีระเบิดขายด้วยนะครับ <laughs> เอาไปเล่นได้นะ แล้วก็มาซื้อบัตร มหัศจรรย์ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่บัตรขึ้นเกาะมหัศจรรย์เนาะถ้าเรามีบัตรตัวนี้แล้วนะ เราจะสามารถไปเก็บ ไอ้ไข่ได้นะครับ ไข่เนาะไข่พิเศษอะไรเงี้ยไข่มหัศจรรย์นั่นเองเนาะโอเค แล้วเราก็มาเก็บพวกมันนะครับไอ้พวกไข่พวกเนี้ยเก็บไปเยอะๆเลยนะแต่ว่าเราต้องมีบัตรด้วยอย่างที่บอกไปนะครับหลังจากเก็บบัตรแล้วเราค่อยมาเก็บเนาะเพราะว่าจะเก็บไม่ได้นั่นเองนี่เป็นบัตรพิเศษเพราะว่าไอ้ไข่พวกนี้นะครับมันมาแลกของชุดแฟชั่นนั่นเองครับนี่มีชุดยมทูตปีกแดงปีกเขียวมีหมดเลยนะแล้วก็มีหมัดไฟนะครับนี่ นกไก่ก็มีนะครับนี่มีทั้งไก่มีทั้งนกแก้วนะครับนี่ชุดในเซิร์ฟนี่มีเยอะนะนี่ลองมาเล่นดูนะถ้าใครอยากได้ชุดหายากในเซิร์ฟนะครับนี่หาของไม่เยอะเนาะ และจุดต่อไปครับเป็นจุดจกปูนนั่นเองครับนี่ใกล้ๆกับจุดของช่างด้วยในเซิร์ฟเนาะช่างนี้จกปูนไปด้วยปะเนี่ยไม่แน่ใจ <laughs> นี่ครับนี่ตอนดึกๆนะครับเราก็มาตรงนี้ได้นะครับอย่าให้ตำรวจเห็นเราเด็ดขาดนะครับ <laughs> อ่ะวิ่งมาตรงนี้นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆตามเพื่อนผมไปนะครับด้านบนมันก็จะมีจุด จกปูนอยู่นั่นเองตรงข้ามกับ ลานเลเบลเลยเนาะนี่เลยครับแล้วก็มินิเกมในเซิร์ฟนี้นะครับจะต้องกดหลายรอบเหมือนกันนะนี่เลยกดตัว N นะครับให้ตรงนะแต่ว่ามันกดง่ายนะเพราะว่าขีดมันใหญ่นี่เองครับนี่แต่กดประมาณสัก4ครั้งเลยนะครับหลังจากนั้นพอเรากดเสร็จเราเก็บปูนได้ทันทีเลยเนาะแต่ว่าเราจะติดดาวด้วยนะครับบนหัวของเราก็จะมีดาวขึ้นเนาะและหลังจากนั้นครับเราก็นำไปขายกับพวก NPC ในตัวเกมได้นะครับลองดูใน minimap นะว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่อันนี้บอกใบให้นิดนึงนั่นเองเนาะและส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม